สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้ง หายกันไป ก็นับจากคลิปสุดท้ายก็ประมาณราวๆ 5 เดือนเนอะ 5 เดือนเนี้ย โอ้โห ไปทำอะไรมาบ้าง ก็ทำหลายๆอย่างค่ะ ก็ทั้งเรียนด้วย ทั้งอะไรด้วย แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ก็จะติดซีรีส์ ซีรีส์จีนแนวตั้ง <laughs> นะ ก็เลยแบบทำให้หายกันไปนะ แต่ก็มี กิจกรรมหลากหลายที่ต้องไปโฟกัส ก็เลยเดี๋ยวขอจำศีลสักหน่อยนึง แล้วก็ตอนแรกว่าจะแค่เดือน2เดือน แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวจะ ปรับอะไร หลายๆอย่าง ไม่ได้ปรับอะไรในช่องหรอก ปรับเรื่องชีวิต ความเป็นอยู่ของตัวเองเนาะ ต้องไปเรียนหลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็ ต้องมันก็มีเรื่องที่ต้องให้โฟกัสอะเนาะ ก็เลย หายไปสัก พักหนึ่งแล้วกันนะ บางคนอาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมเนี่ย นะ อย่าเพิ่งลืมนะ กลับมาวันนี้เนาะ มุกเดิมเนาะ เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณอาจจะกำลังนึกถึงหรือไม่ได้คิดว่าจะนึกถึงก็ได้นะ อาจจะแบบแวะผ่านมา อุ้ยคลิปเด้งมาอีกแล้ว คิดถึงจังเลย เราคิดถึงกันเองเนอะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็จะรับชมรับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ใช่คลิปหนึ่งคลิปใดในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ เปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆเนาะ เนื้อเรื่องเนื้อหาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องของใครเนาะ ก็อย่าเอา คลิป หนึ่งคลิปใดในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัว เหมือนเดิมเนาะที่เราจะชอบพูดอะไรที่ดีๆเก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็ ช่างหัวมันทิ้งมันไปนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ก็คิดถึงเหมือนกันนะ บางทีแบบโพสต์นู่นนั่นนี่ แล้วก็ มีพี่ๆเพื่อนๆนะคอมเมนต์นะ ก็นั่นแหละเยี่ยงนั้นนะคะ ก็ ยังอ่านไพ่อยู่นะคะ เพียงแต่ว่า แอบซุ่ม แอบจำศีลเนาะ มาดูพลังงานวันนี้นะคะ ของพวกคุณหลายๆคนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีหลายๆอย่างนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ยทำเรื่องราวบางเรื่องหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังประกอบร่างไปตามความฝันความหวังหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ตอนนี้คุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นการควบคุมในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามแต่ หรือกระทั่งว่ามารับชมรับฟังในวันนี้เนี่ย คือหลายๆคนเนี่ยมีความผ่อนคลาย มีความเรียกว่า เรียกได้ว่า พลังงานพลังใจอ่ะมันถูกฟื้นฟูมันถูกปรับปรุงมาได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเนาะบางคนอาจจะหันหลังจากสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะพบอยากจะเจออีกแล้วไม่ขอกลับไปเจออีกอะไรอย่างนี้เนาะรวมถึงว่าตอนเนี้ย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณน่ะ ควบคุมมันได้ละ ควบคุมทั้งปัจจัยภายในตัวเองแล้วก็ปัจจัยภายนอกเนาะก็ควบคุมตัวเองไม่เอาไม่นำพาตัวเองไป เข้าไปสู่อารมณ์ดาวดิ่งไม่ไปฟังเพลงที่ทำให้คิดถึงใครคนนั้นไม่ไปทำอะไรให้เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาจะกลับมานะอะไรอย่างงี้หลายๆคนก็เลือกที่จะตัดสินใจอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรตัดฉับตัดแบบไม่สนใจ no สน no care นะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้วนะจ๊ะในเรื่องของความ จิตใจหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังเป็นกับใครคนนั้นเนาะมาดูฝั่งของเขากันบ้างนะคะดูเหมือนว่า เราจะบอกว่าฝั่งของเขาเนาะตอนนี้มันมีเรื่องราวหลายอย่างตั้งแต่คุณปล่อยมือจากเขาไป เนาะบางทีคนคนนี้เนี่ยก็กำลังแบบ รู้สึกได้ว่ามันมีความคิดถึงมันมีความคิดในช่วงเวลาเก่าๆที่อาจจะเคยอยู่ด้วยกันเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยไปกินข้าวด้วยกันอะไรก็ตามแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะเทคุณไปก็ได้เนาะในช่วงเวลาหนึ่งที่อยู่ดีๆ เขาก็ห่างหายไปคุณทำให้คุณสับสนว้าวุ่นใจก่อนหน้านี้ที่มันเจอแม่หมอแล้วก็อยู่ดีๆแม่หมอก็หายไปเหมือนโดนเทเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยนะ นะคะหรือว่าพวกคุณกำลังคิดถึงแม่หมออยู่จริงๆแม่หมอไม่ได้เทใครไปเลยนะ นะไม่ได้เททุกคนไปนะจ๊ะ หลายๆคนนะตอนนี้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาระลึกถึงเนาะตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะถ้าบอกเรื่องหนึ่งก็คือเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็คิดว่าการตัดสินใจครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดเขาคิดว่าเขาจะ no สน no care คุณแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะพอเขาผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งมันเริ่มนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้สิ่งที่คุณเคยทำให้ภาพความทรงจำแต่หนหลังมันก็วาบฉายแวบขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเนาะมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่สามารถที่จะตัดออกไปจากคุณได้ในขณะที่คุณน่ะในช่วงระยะเวลาแรกๆอะ คุณเฟ้งฟ้างมากเลยเหมือนถูกปล่อยลอยแพเหมือนล่องลอยอยู่ในอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีอะไรให้จับไม่มีอะไรให้ยึดเลยหัวใจคุณแบบ อ่อนระโหยโรยแรงไร้เรี่ยวแรงมากอะไรอย่างนี้เนาะแล้วคุณอาจจะมีการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าฉันผิดอะไรทั้งๆที่ว่า คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเพียงแต่ว่าอยู่ดีๆคนคนนี้เขาก็เทเขาก็ทิ้งคุณไป นะในสถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เหมือนว่าคุณรู้แล้วแหละว่าจบความสัมพันธ์ไปจบก็จบตอนนั้นคุณอาจจะแบบอุ๊ยเขาจะกลับมาไหมมีคำถามในหัวอยากถามแม่หมอจังเลยว่า อยากให้เขากลับมาต้องทำยังไงดี แต่ตอนนี้เหรอ คุณบอกว่าจบก็จบ ฉันน่ะเจอทางออกในชีวิตของฉันแล้วเนาะ คุณเลือกที่จะตัดจบ คุณเลือกที่จะไม่ หรือบางคนอาจจะคิดว่า เมื่อก่อนอาจจะอยากให้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ เหมือนกับไม่อยากเจอกันอีกแล้ว ถ้าเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น ในชาตินี้หรือชาติหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณบอกว่าคุณไม่อยากเจอแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูสิคุณ จิตใจคุณเข้มแข็งอะ จิตใจคุณแบบ no สน no care อะ เพราะตอนนี้คุณใช้ชีวิตสบายๆ บางคนก็ มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น บางคนก็มีอะไรที่บางอย่างที่เรียกว่า คือคุณอาจจะไปเจอโอกาสไปเจออะไรใหม่ๆที่มั่นคงมากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไปเจอความรักดีๆ ความรัก ครั้งใหม่ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถูกใจในตอนแรก แต่ไปๆมาๆเขากลับสร้างความมั่นอกมั่นใจ สร้างความมั่นคงทางใจให้คุณได้ เนาะ แล้วตอนนี้ดูสิหัวเราะใหญ่เลย พลังงานของคุณน่ะมันมีเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าแบบมีความสุขหัวเราะก็เต็มที่ไปเลยเนาะ ให้สะสมกับที่ผ่านมาที่เคยร้องไห้เสียใจ ใช่ไหม คุณเคยแบบหลับหูหลับตาแบบคิดว่าเขาจะกลับมา คิดว่าอยากจะเชื่อใจเขา อยากจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง อะไรแบบนี้ คุณอาจจะเคยคิดแบบนั้นก็ได้ คิดแล้วคิดอีกซ้ำไปซ้ำมาแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็ให้คำตอบกับตัวเองได้ว่า เอ้ย ไม่เอาละ พอละ หยุดเถอะ นะ ฝั่งของเขาเนาะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า เขาอะ พอคุณไม่สนใจ พอคุณเลิก พอคุณปล่อย อะอยากเป็นอิสระนะคุณก็ไปเลย โอ๊ยขอโทษพูดจาหยาบคาย <laughs> พออยากเป็นอิสระนะก็ปล่อยก็ไปเลย แต่กลายเป็นว่าคนคนนี้อยากจะวิ่งไล่ล่าตามคุณ อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ อยากจะให้คุณเนี่ยกลับมาทำดีกลับมาเป็นคนน่ารักกับเขาเหมือนเดิม หรือบางคนน่ะเขาอยากจะกลับมาขอโทษ เขาอยากจะกลับมาเพื่ออธิบายบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยอาจจะอยากจะให้เขากลับมาเคลียร์ใจตอนเนี้ยอยากมาก็มาอยากไปก็ไป หรือบางทีไม่ต้องมาเจอกันเลยก็ได้อย่างที่เราบอกไปในตอนต้นเนาะกลายเป็นว่าอยากจะขอโอกาสแต่ คุณไม่ให้โอกาสนะบางคนบล็อกเขาไว้บางคนก็ ไม่ต้องโทรมาหรอกหรือบางทีบางคนอาจจะจำเบอร์ได้อาจจะลบเบอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ โทรเข้ามาปุ๊บจำเบอร์ได้นะมือลั่นค่ะกดบล็อกไปเลยอะไรอย่างงี้หรือบางทีอาจจะมีการส่งข้อความการติดต่อสื่อสารเข้ามาแต่ว่า คุณเองก็เกาหัวค่ะ <laughs> จะรับมันดีไหมหรือไม่รับดีคุณเริ่มคิดเยอะแล้วแต่สุดท้ายแล้วอะคุณก็แพ้เสียงในหัวค่ะคุณก็ไม่เอาอะ เพราะว่าที่ผ่านมามันทำให้คุณแบบเจ็บช้ำน้ำใจมาเยอะแล้วเนาะพอเอาอะไรนะเอามาชั่งกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นน่ะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยหรือบางคนอาจจะเจอคนที่ดีกว่าแล้วอะไรแบบนี้ก็ไม่เอาดีกว่าฉันไม่อยากกลับไปเจออะไรที่มันแบบเป็นเหมือนของเน่าเสียอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะในฝั่งของคุณเนาะตอนนี้เหมือนกับเนี่ยหันหลังไปแล้วไปเลยจริงๆ เนาะเหมือนกับว่าคุณ มันเจ็บปวดมามากแล้วแหละมันเคยแหลกสลายมันเคยทุกข์ใจ มันเคยระแวงมันเคยสงสัยมันเคยอยากได้คำตอบแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่อยากได้คำตอบนั้นอีกแล้วไม่ว่าคำพูดเหล่านั้นจะมีเหตุผลเธออาจจะมีร้อยเหตุผลอะไรสักอย่างก็ตามแต่ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่เอาแล้วเนาะอย่ากลับมาเลยดีกว่า เหมือนกับว่าคุณทิ้งไปคุณเทไปคุณไม่หันหลัง คือคุณไม่หันกลับมาอีกแล้วอะคือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยนะอะตัวเขาจะทำยังไงต่อไป หาวิธีทุกอย่าง อยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เนาะมีทั้ง แอบไปปรึกษาเพื่อนฝูงเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าหาคนรู้จักของคุณเพื่อนฝูงของคุณด้วยซ้ำนะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมตอนนี้หรือบางคนอาจจะได้รับข้อความจากเขาว่า อาจจะมีการส่งสติกเกอร์มาสักตัวหนึ่งอย่างเชิงก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วบางคนก็เห็นแล้วก็อาจจะแบบ มาอ่านไม่ตอบนะใช้นิสัยแม่หมอไง <laughs> อ่านก็ได้แต่ไม่ตอบแล้วก็ลบไปเลยอะไรแบบนี้อุ๊ยมือลั่นค่ะลบไปแล้วใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เหมือนกับว่าเขาอะตอนเนี้ยมีหลายอย่าง เนาะที่จะต้องคิดที่จะต้องทำรวมถึงเรื่องตัวคุณด้วยนะอยากจะกลับมาหาในความสัมพันธ์อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะ เป็นคน ใหม่สำหรับคุณแต่คุณน่ะไม่เชื่อแล้วแหละเรามองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าคุณอาจจะมองว่าก็มันก็เหมือนกับหนังสือเล่มเดิมๆอะอ่านยังไงก็เหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหม นะ คุณจะทำยังไง นั่งอยู่เฉยๆค่ะไม่อยากจะเครียดอีกแล้วนะคะคุณไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิมที่ต้องคิดแต่เรื่องของเขาระแวงแต่เรื่องของเขาเอาเขาออกจากหัวไม่ได้คุณคิดว่าตอนเนี้ย คุณได้เจออะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่งว่าบางคน เรียกว่ามีคนรักใหม่หรือบางคนก็อยู่กับตัวเองบางคนก็ ใช้ชีวิตชิลๆอ่ะ อาจจะแบบขาดความรักก็ได้แต่ว่าขาดเงินฉันก็ขาดไม่ได้นะฉันเลือกเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือบางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยถ้ากลับไปอะสมมุตินะถ้าเกิดเขาทักมาคุณอาจจะคิดมากก็ได้ถ้ากลับไปคุยมันก็ไม่พ้นที่จะวนลูปเหมือนเดิมเรื่องเดิมๆที่ผ่านมาคุณก็กลัวว่าเฮ้ยเขาจะไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาอาจจะมาดีแค่ 2-3 วันแรกพอคุณใจดีกลับกลายเป็นว่าเขาก็เหมือนเดิมเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณเชื่อแล้วว่านิสัยอะ นิสัยเรียกว่านิสัยเนาะถ้าพูดแบบอีกแบบหนึ่งอะมันเดี๋ยวมันจะหยาบคายไปนิสัยมันเปลี่ยนแปลงกันได้ยาก นะคะถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนเขาก็คงจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนาะไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนอะไรเอาเวลานี้ซึ่งถามว่า คุณอยากจะได้เขาไหมเราบอกเลยว่ามันไม่ได้อยากจะได้ไพ่ในหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นในฝั่งของคุณน่ะมันเป็นการที่ จบแล้วจบเลย คุณค่อนข้างเด็ดขาดในความสัมพันธ์นะ นะคะวันนี้มันเป็นเรื่องของใครก็ไม่รู้แหละนะคะอะสรุปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสรุปว่า เขาอาจจะมีการแอบซุ่มมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเพื่อที่จะ อยากจะให้คุณคืนดีกลับมาคุยกันเหมือนเดิมเนาะแต่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วคุณจะ แม้กระทั่งจิตใจตัวคุณเองก็ไม่ได้หวั่นไหวแล้ว เหมือนพลังงานของคุณน่ะ balance ชีวิตได้ดีแล้วคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วที่คุณโฟกัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมาอีท่าไหนเขาจะมาแบบไหนก็ตามจะมาเซอร์ไพรส์คุณจะมาให้ของขวัญจะมานั่นนู่นนี่ มันเหมือนกับว่าก็เฉยๆกองไว้ตรงนั้นนั่นแหละแนวๆนี้มากกว่านะคะเอามาไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะเป็นการปิดท้ายนะ ไพ่จะแนะนำอะไรเนาะสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่นะคะก็ลงมือทำเนาะบางทีพลังงานพลังใจที่คุณมีอยู่นะคะก็ปลดปล่อยมันออกมาอยากจะทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งที่เป็นโอกาสก็ รีบไขว่คว้าเอาไว้เนาะเพราะโอกาสเนี่ยมันมาแป๊บเดียวแหละเหมือนดาวหางแล้วมันก็หายไปใช่เปล่า นะคะถ้าหากว่ามีเรื่องให้ต้องคิดมากเนาะก็หยุดที่จะตั้งสตินิดหนึ่งอาจจะมานั่งสมาธิ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับดูลมหายใจตัวเอง คือไม่ได้แบบไม่ได้ว่าไปบันเทิงไปอะไร entertain เหมือนเราที่ไปติดซีรีส์นะอันนั้นมันไม่ใช่การทำสมาธินะอันนั้นมันคือบันเทิงล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยมันคือการอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเครียดหรือว่าอะไรมัน หลายๆอย่างก็หยุดอยู่นิ่งๆแล้วก็อาจจะดูรูปภาพสวยๆหรือบางคนน่ะไปเอฟไพ่ตามแม่หมอใช่ไหมก็ดูหน้าไพ่เอ๊ะอันนี้มันความหมายว่ายังไงนะ เห็นพระจันทร์มันคือยังไงนะ หรือเห็นม้าสองสีเอ๊ะม้าความหมายเป็นยังไงไพ่ใบนี้ตีความหมายได้นอกเหนือจากตำราเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยลองไปโฟกัสเรื่องอื่นๆดูนะถ้าหากว่าเรามีความเครียดหรืออะไรก็ตามแล้วก็ช่วงนี้ก็ เนาะเศรษฐกิจแบบนี้เก็บเงินเก็บทองเอาไว้หน่อยก็ดีนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้เลยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะก็จะพยายาม <laughs> กลับมาสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสนุกเหมือนเดิมนะคะวันนี้นี่ก็อาจจะสั้นๆนิดนึงคือพูดไปเนี่ยก็เหมือนจะแบบน้ำมูกจะไหลอีกแล้วก็แพ้อากาศเหมือนเดิมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ